ปทุมเทพวิทยาคารสมัครสมานสร้างสรรค์สามัคคี ให้คงไว้ชั่วนาตาปี เราน้องพี่รวมด้วยดีมีน้ำใจ การศึกษาของเรานำหน้า การกีฬาไม่เคยกลัวใคร เกียรติยศชื่อเสียงระบือไกล เราร่วมใจดังเหล็กนั้นอันเข้มแข็ง ใครจะมาพันตูสู้ไม่ถอย แรงจะน้อยทรหดเหมือนมดแดง ช่วยกันป้องช่วยกันปลุกรุกรุนแรง ให้แข็งแกร่งดังเพชรเด่นจริงๆปตทของเรายืนยง เราร่วมจรรโลงสถาบันอันสูงยิ่ง ชมพูน้ำเงินเราถือเหนือทุกสิ่ง เรารักยิ่งประทุมเทพวิทยาคาร
มีความหมายแม้ใจ ว่าเราเป็นอย่างไร ฉันก็ เหมือนว่าทุกสิ่ง เหมือนว่าทุกอย่าง
ถึงมาเห็นก็ชวนคิดทบทวนเรื่องไปจะดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าดู เพียงมองก็แล้วทำสนอมากดีวันว่าคิดถึงว่าแต่ถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปังอามุบมับหนุบนับเขาจับมาแทบ ตกใจมันเขาตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่าพระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแม่แห่งแผ่นดิน แม่ผู้สร้าง แม่ผู้ให้ และเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษามหาราชินี เทพีสี่ภาคอันประกอบไปด้วยเทพีเจ้าพระยา ล้านนาเทวี เทพีศรีอีสาน และทักษิณนารี เทพธิดาประจำจตุรภาค จะได้นำบริวารร่วมถวายพระพรชัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแม่แห่งแผ่นดิน
แผ่นดินนี้มีพระองค์ดำรงชัด ไทยตั้งรัฐมีแสงแห่งเดือนฉาย มีสวนสร้างก้องภพลบโศกคลาย มีตี้หมายตี้หวังท่วมทั้งปวง จึงเป็นแก้วพร้าวสว่างกลางความมืด ชุบชีพชื่อชี้ช่องส่องวิถี จึงเป็นฝนดลหล้าชื่นฮาตรี เป็นมาลี อุ่นแคว้นปลดแดนดิน ขอเดชะพระผู้ทรงทศพิธ พระผู้เป็นชีวิตไทยทั้งสิ้น ชีพแห่งปวงประชาทั่วธานิน มอบภูมินทร์แม่พระบาทเป็นราชเพลง
ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบ คือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์ ฝากลูกไทยรวมหัวแขนรักแผ่นดิน ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ ข้าวขอบลานยังอาถรรพ์เลี้ยงแผ่นดิน
ท่าน ประชาประสบบุรีนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเมื่อเช้านี้ครับ
And this morning we had the honor of the president of the ceremony, who is the Deputy General from the Minister of Interior, former Director Nikon Chandra, President of the School Board of Basic Education of Pathum Thevi School.
ครับพร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ท่านพิเชษฐ์ ตันททิศนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนกรุงเทพวิทยาคารพร้อมคณะกรรมการสมาคมทุกท่านครับเชิญครับ
Mr. Pichet Kantertit, the President of the Parent and Teacher Association and the committee.
เรียนเชิญท่านทัชชัยวรวิริยประเสริฐประธานเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนกรุงเทพวิทยาคารพร้อมคณะกรรมการเครือข่ายทุกท่านครับเชิญบนเวทีครับ
Mr. Tatchai Waraviriya Prasad, the President of the Parent Network and the committee.
แล้วก็ดร.ชัยรัตน์หลายวัชรกุลผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเทพวิทยาคารพร้อมรองผู้อำนวยการผู้ช่วยผู้อำนวยการทุกท่านบนเวทีครับ
And Dr. Chairat Lai Vacharakhun, the Director of Pathum Theviakan School, and all assistant directors.
ครับนี่ก็คือผู้แทนส่วนหนึ่งนะครับของคณะกรรมการจัดกิจกรรมคืนแห่งเกียรติยศนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาคประชาชน นะครับที่ให้ความร่วมมือทุกชุดนะครับคณะกรรมการทุกชุดไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนกรุงเทพวิทยาคาร ไม่ว่าจะเป็น ท่านกำพลเมืองโคตรนะครับกำพลเมืองโคตรซึ่งเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพวิทยาคารและคณะครับขอเรียนเชิญครับ
And we would like to invite Mr. Kampon Mungko, who is the president of the school alumni of Pathum Theviakan School.
ครับอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเวทีนี้เป็นเวทีแห่งเกียรติยศ เป็นเวทีที่เอาความดีงามทั้งหลายเอาความสำเร็จทั้งหลายของบุคลากร ของนักเรียนของครูของผู้บริหารนะครับได้มาแบ่งปันได้มาบอกกล่าวบอกเล่า90ให้พี่น้องประชาชนทุกคนที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานั้นได้รับทราบว่าโรงเรียนของเรานั้นมีความเคลื่อนไหวไปในทางความก้าวหน้าอย่างไร
This is the stage that let all of us know how successful we have been throughout the year. Not only the students who have been so successful, but the administrators, the community people that have been giving support to our school as well.
โรงเรียนของฉันยิ่งใหญ่ มีในหลวงไทยนามภูมิพล ยอดครูผู้เป็นยอดคน ผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยคุณธรรม เป็นครูสอนศิลป์และศาสตร์ ผู้ให้โอวาทเพื่อราษฎร์น้อมนำ สอนงานด้วยการกระทำ ผลงานเลิศล้ำสมความเป็นครู
ปีพุทธศักราช 2435 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโรงเรียนฝึกหัดครู ถือเป็นช่วงแรกของการฝึกหัดครูอย่างเป็นระบบ กาลเวลาผ่านมา ได้ยกฐานะเป็นวิทยาลัยครู และเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งถือกำเนิดจากการเริ่มต้นผลิตครูในสมัยนั้น จนถึงปี 2555 นับเวลาได้ 120 ปี ชาวราชภัฏทั่วประเทศ จึงได้ร่วมกันทำโครงการ 120 ปี การฝึกหัดครูไทย ถวายองค์ราชัน พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน เพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสได้รับการถวายพระราชมัญญา พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน และทรงมีพระชนมพรรษาครบ 85 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏ 40 แห่งทั่วประเทศ จึงพร้อมใจกันจัดงานประชุมนานาชาติ ในวันที่ 24-28 ธันวาคม 2555 ที่โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน